ไป
มาเบิ่งครับมาเบิ่งมื้อนี้
เอาทิศ
มื้อนี้พามาเบิ่ง
เอาปลาได้ไง
ของเสียครับของเสียครับ ของเสียครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาทีละโตได้ไหมล่ะเนาะ
ของเสียครับของเสีย
เออแถวนั้นเป็นเองเหรอ เป็น
ปลาสลิดเนี่ยครับ
ตักไปใส่
เนี่ยครับ
ผมเหยียบบ่ได้เลย
เออตัก
เย็ดเข้
ตักไปใส่ ลงไปตามขาตัวพวกนั้นกินตมพังอยู่ลงไปในสางเอาน้ำออก
ปลาดุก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 
ไปยัง
ปลาอหย่างเป็นปลาดุก
ปลาดุกมันลงไปข้างล่าง อ๋อดู มันบักไหลว่ะ
ว่าปลาซิวเขาตักลง
เธอแมวลงเล็บอ่ะเป็นแผล
โอ้ยปลาปลาร้อยเต็มอยู่นี่อยู่นี่
เบิ่งหางมันเบิ่ง
เต็มเลยปลา
เบิ่งหางมัน
โอ้ยปลาสลิดแล้ว เตะปลาสลิดได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ปลาสลิดเริ่มตัวใหญ่อยู่ในสางตัวใหญ่อยู่
ตัวนี้ โอ้ ครับ
โอ้ปลาเต็มเลยว่ะปลาสลิดป่ะ เอามาเก่งไม่ไกลนี่ มาเก็บปลาเต็มตั้ง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้อยู่สางปลาสลิดใหญ่เว้ย
เฮ้ย
ปลาสลิดใหญ่อยู่เว้ย
ปลา
ไหนล่ะ
ปลาไหนวะ
เอออยู่เหงาบัวไม่ได้หาละเอียดเนาะฟังภาษาน้ำซอยนี่
โอ้อยู่ในนี่ก็มี อันนี้อันนี้อันนี้ อยู่ในนี่ไหม
เออ
ตัดตัด
นี่
ตัด
เน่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 จับเอาไหม
ถึกนอกแล้วตีเลย
ยัง
ไปแล้วไปแล้ว
นอกเลยลูก
นกยังเลย
ไม่ปลาคอเต็มตามข้างเหรอ
ห่วย
ก็ต้มเขาคัก
กำปั้นอัดสวนแล้วเนาะ
แต่มันน้ำตื้นๆกระเด็นเต็มในคนหมดเลยโอ้ยสั่งแต่ตอนสั่งไปเลย
ปลา สุดแล้ว
ลงมือไม่สั่งแล้วนี่
เดี๋ยวให้น้ำมันบกกันครับ มันจับไม่ได้ครับ
นั่นแหละยังไงกูรู้อยู่เลย ยิงเอายิงมันตามหมดนะนี่
ไม่สิต่อทาง
มันไหลครับ
ตามปลาพวกนี้ออกเนี่ย
ดูบรรยากาศครับ
บรรยากาศนะไป เดี๋ยวให้น้ำแห้งกันครับ น้ำแห้งอย่างน้อยครับ ว่าจะได้ลายกระต้าเดี๋ยว
เนี่ยเขาลืมกันไม่แบบปลา โอ้ยปลา เก่งไงไหม
เออ
เก่งไงเนี่ย
มีตากล้องครับมีตากล้อง จะไปเจอกันแท้ครับที่ท้องแกงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้า
เต่า
โอ้
งับขา
มันกัดนิ้วโปรตีนซะเนาะ
โอ้ ยังวะ
ไอ้ที่ตัก
ต้องการทำเออ
เริ่มมั่วละ
ตักก็ปลาเนี่ยขึ้นมาก่อน
เต้าอะเต้าขึ้นไหลอะไรวะ
โอ้
เอาแป้งมาลูบดูหวย
แป้ง อย่าว่าเลย
นี่ยังวะเนี่ย
เอาแป้งรูปบางอย่าง
บุ้งหวย
อย่าว่าเลย
บุ้งเลข
เอาไปวะ
ปลาสลิดไหมนี่ปลาสลิดป่ะ
ตอมแต้ม ทำไมเอาปล่อยตรงนี้
โอ้เดี๋ยวน้ำตรงนี้กัน
แล้ว
นะ40,000
ตะกิ้วกินขา
ฮะ
ตาย
เดี๋ยว
ลงไปเบิ่งนะหันไปกันนี่ต้องหูจัก
เดี๋ยวกูสวดเดี๋ยวกูละรักษาแข้งกับมันเลยหมด นี่ยังวะนี่ โอ้ย
ปลาหมอ
นี่นะนี่นะมันยี่ต่ำขาคนน่ะ
ก็ยังว่า
เริ่มมั่วแล้วนะเริ่มมั่วแล้วนะ
อะไร
อีบูดเอ้ย
เงี้ยปัก
กิ้วกินขาป่ะ
เงี้ยงั้นปักเลยระวังนะ
นะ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 
นั่นนั่นปักตีนกูอีกอ้า
โอ้ยนี่
นะนั่นยังเงี้ยมั่ว
เต้าอีกเถอะ
จากเต้าจากยังละ
มันมีโคนมาตี
แล้ว
นี่โกนใหม่สองใหม่เนี่ยโกนนี่ก็โกนอ่ะ
มีแบบ
เจ้าโกนเอาขึ้นในบ่อนั่นต้มทับไปแล้ว
บ่ลงจับ
ปลาอะไรเนี่ยนั่นน่ะ
ปลาโอ้
บ่ลง
โอ้
ปลาเรา
เอียง
ปลา
ไปยัง
ปลาปลายเลย
ไปยังล่ะ ยกตัวที่หนึ่ง
มันยกมาขึ้น
ยกแค่กันมาเขายกข้ามกันซ้ายกันมา
เนี่ย ยกแป้นนี่ขึ้นเนี่ยเต็มหมดเลยน่ะ
เออ
ใต้แป้นเนี่ยเต็มเลยล่ะปลา ตอนมีแต่ปลาพวกปลาเข็งปลา
นี่ปลาดุกหลายเรื่อง
เตะตัวไปปลูกกันนี่
จับไว้พ่อจับไว้
ลงไปเบิ่งลงไปในหันเบิ่งลงไปรถ ทุกปีลงในหันเรา
ขายางที่ตีขายางลงไปสิลูก
ลงเบิ่ง
เอานี่ไปก่อนนี่
มันเล็กก็ตมมาเสือ
ปลาสลิด โอ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้
ลาบใส่หมดแดงเนาะ
สุดยอดสุดยอด บ่ผิดหวังเลย
มันจะเล่นดูแล้วครับ
ปลาสลิดหลายเดี๋ยวบ่ผิดหวังเลย นี่อยากได้อยากกินกับปลาสลิดนี่แล้ว
อ้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ไอ้หนูน้อย เอ็ง โอ้โห
เอาเชิญมาเลยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไหมเอาไหมถ่ายรูปหันหน้ามาก่อนหนึ่ง ทำดีๆ ได้ละ
ลงยางขายาง
ลงไปได้หันเลยนะตีลงไปได้หันเลยว่าเป็นหยังเอาดินค่อยๆเหยียบ
พอแล้วครับ